Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode เขาว่ากันว่า มช.นี้มีเรื่องเล่า ตอนมนุษยศาสตร์กับโรงอาหารที่หายไป สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษกับรายการ เขาว่ากันว่า มช.นี้มีเรื่องเล่าสำหรับ อี พี ที่ สามสิบสาม ของเราในวันนี้นะคะ มากับเรื่องมนุษยศาสตร์กับโรงอาหารที่หายไป กับดิฉันการ์ตูนสริญญาจันเมือง อี พี ก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพิธีเสี่ยงทายนางแก้วของคณะวิจิตรศิลป์ไปแล้วนะคะ ส่วนใน อี พี นี้นะคะ เราจะย้ายไปเป็นเรื่องของคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งถ้าเป็นเด็กรุ่นก่อนเด็ก หกสี่ จะรู้ดีว่าคณะนี้มีโรงอาหารมาก่อนวันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าโรงอาหารของคณะนี้มีอะไรให้น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เขาว่ากันว่า เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนที่มช.นะคะ อาจจะไม่รู้ว่าคณะมนุษยศาสตร์ก็มีโรงอาหารแยกออกมาเหมือนกับคณะอื่นๆ แต่ในช่วงโควิดได้มีการรื้อถอนออกไปทำให้ในปัจจุบันคณะมนุษยศาสตร์ไม่มีโรงอาหารค่ะ ซึ่งเด็กหกสี่อย่างตูนนะคะ ทันเห็นนะคะว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แต่เสียดายมากเลยค่ะ ที่ไม่เคยเข้าไปลองชิมอาหาร ขนมหวานต่างๆ เพราะไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นโรงอาหาร ตอนแรกตูนคิดว่าเป็นโรงกิจกรรมบางอย่างหรือเปล่า เพราะว่าชอบได้ยินเสียงกลอง เสียงผู้คนที่กำลังสนุกสนานกับกิจกรรมบางอย่าง ตูนจึงได้ไปสอบถามผู้รู้ของเรานะคะ ซึ่งก็คือพี่โอโซนปีสี่ ซึ่งเป็นรุ่นพี่คณะมนุษยศาสตร์ที่คุ้นเคยกับโรงอาหารเป็นอย่างดี โดยตูนนะคะจะพูดโดยรวมของโรงอาหารมนุษย์ก็คือว่าโรงอาหารของมนุษย์เนี่ยเป็นโรงอาหารที่กว้างขวาง อากาศระบายได้เต็มที่เพราะมีเพดานที่สูง และสามารถรองรับคนได้เยอะมากๆ โดยเฉพาะเด็กคณะมนุษย์ที่มีประชากรนักศึกษาเยอะพอสมควร ไปในส่วนของเรื่องร้านอาหารนะคะ ราคาเอ่ยใดๆราคาก็คือราคานักศึกษาทั่วไป จะมีจำพวกร้านข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท และมีร้านขนมหวานไอติม เห็นว่ามีอยู่ร้านเดียวนะคะ ซึ่งราคาถูกมาก ตูเนี่ยรู้สึกเสียดายมากๆเลยค่ะ ที่ไม่เคยลองเข้าไป เพราะว่าตูเนี่ยเป็นสาวกของของหวานสุดๆ แล้วทีนี้พอโรงอาหารถูกรื้อถอน ร้านอาหารบางร้านก็ย้ายไปที่อื่นๆ ซึ่งพี่โอโซนของเรานะคะ รู้แค่ว่ามีร้านเดียวก็คือร้านข้าวแกงป้าเอ๋ ซึ่งตอนนี้นะคะแกไปเปิดร้านอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งพี่โอโซนของเราชอบไปสั่งข้าวกล่องร้านป้าเหมือนเดิมเลยค่ะ และนอกจากโรงอาหารจะเป็นโรงอาหารแล้ว เอ๊ะ งงกันไหมคะ นอกจากจะเป็นโรงอาหารแล้วยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรม ตุนก็คิดอยู่ว่าทำไมผ่านโรงอาหารนี้ทีไรได้ยินเสียงคนเยอะทุกที เป็นสถานที่จัดกิจกรรมรับน้องของคณะ จัดคอนเสิร์ตของคณะ และเป็น เอช เอ็ม ซี Cheer Showing ซึ่งเป็นการโชว์ลีดของคณะมนุษย์ที่ผู้คนสนใจเป็นอย่างมากของทุกปีนั่นเองค่ะ ตอนนี้เหมือนจะย้ายไปจัดที่ศาลาอ่างแก้วแล้ว ข้อมูลของโรงอาหารมนุษย์ที่หายไปก็มีประมาณนี้นะคะ จากพี่โอโซน และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคณะมนุษยศาสตร์กับโรงอาหารที่หายไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังส่วนตูนยิ่งคิดยิ่งเสียดายมากๆเลยค่ะ ที่ไม่ทันได้เข้าไปกินนะคะ แต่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 เหมือนได้ยินมาว่าเขารื้อเพื่อที่จะปรับปรุงให้อลังกว่าเดิม ยังไงก็ต้องรอติดตามดูต่อไปนะคะว่าถ้าที่ตรงนั้นสร้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไง จะปังกว่าเดิมขนาดไหน ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ หากมีรุ่นพี่คนไหนนะคะ ผ่านมาได้ยินเรื่องราวในครั้งนี้ สามารถเข้ามาแชร์กันได้นะคะ เพราะเชื่อว่าทุกคนมีร้านโปรดในดวงใจ และสถานการณ์ที่น่าจดจำกับโรงอาหารคณะมนุษย์ค่ะ และสำหรับ อี พี ต่อไปจะพาคุณผู้ฟังไปที่คณะวิทยาศาสตร์ กับเตี้ยแห่งทราย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่โอโซน ปี สี่ คณะมนุษยศาสตร์ และก่อนจะจากกันไป ขอฝากช่องทางการติดตามและรับฟังเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station ได้ทาง YouTube TikTok และ Spotify Search Goodday Station แล้วพบกันใหม่กับดิฉัน การ์ตูนสริญญาจันเมือง สวัสดีค่ะ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode เขาว่ากันว่า มช.นี้มีเรื่องเล่า ตอนมนุษยศาสตร์กับโรงอาหารที่หายไป